สวัสดีครับนะครับวันนี้พี่เบสนะครับ ยูสมายนะครับสุขภาพดีไปกับยูสมาย101จะพูดเรื่องนะครับเกี่ยวกับมะเร็งนะครับเพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าที่เข้ามาในเพจของยูสมายก็ มีสอบถามมาเยอะนะครับเกี่ยวกับคนเป็นมะเร็งทานได้ไหมคนเป็นโรคประจำตัวทานได้ไหมผมก็เลย ทานได้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับสำหรับโปรตีนชีวจิตหรือนมผักเพราะว่า คือผมมาเข้าใจว่า เขาคงเห็นโฆษณาว่าของเราเนี่ยไม่เติมไม่แต่งไม่ปรุงนะครับแล้วก็มันเพียวนะครับแล้วก็มันคงเหมาะสมกับ คนที่มีโรคหลายๆโรคนะครับก็เลยทักมาพอทักมาเสร็จปุ๊บเนี่ยข้อสงสัยก็คือเป็นมะเร็งทานได้ไหมมีคนทานได้ไหมต้องบอกว่า ทานได้ครับแล้วก็ดีมากด้วยเนื่องจากว่าเราก็ จำหน่ายอยู่ในศูนย์ต้านมะเร็งต่างๆในเมืองไทยด้วยแล้วก็คุณหมอก็แนะนำอย่างไม่เป็นทางการนะครับเพราะว่าคุณหมอก็คงแนะนำอย่างเป็นทางการไม่ได้ก็เลยแนะนำตัวนี้นะครับเป็นโปรตีนที่แนะนำให้กับผู้ป่วย หลายๆโรคนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งทุกระยะเลยก็ดีเพราะว่ามันมีเหตุผลครับที่จะเล่าให้ฟังแต่เราก็คงจะไม่ได้มาเล่าเหตุผลอย่างเดียวเพราะว่า ผมก็พยายามศึกษาเรื่องนี้เยอะๆเพราะว่าเอามาเป็นประโยชน์กับ ลูกเพจ นะครับซึ่ง ถ้าใครเคยเห็นคลิปที่มีคนดูตอนนี้ประมาณสัก เกือบ10ล้านเกือบ10ล้านวิวนะครับที่เป็นคลิปที่ผมพูดไว้ประมาณสัก 3-4 ปีคือเรื่องของมิสเตอร์สตามาติสนะครับผมเล่าสั้นๆก็คือ มิสเตอร์สตามาติสเนี่ยเขา เป็นคนกรีกไปทำงานที่อเมริกาแล้วก็ ก่อนเกษียณเนี่ยไปตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งนะครับเป็นมะเร็ง ทีเนี้ยก็ด้วยความที่ อยู่อเมริกาก็ทุกอย่างมันก็แพงหมดนะครับ แล้วก็ค่าทำศพค่าอะไรเนี่ยมันก็ราคาสูง ก็เลยคิดว่าไหนๆก็จะตายแล้วอะเนอะแม้ก็กลับไปตายที่บ้านเกิดที่กรีซนะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยไปติดตามได้ในคลิปนะคือเขากลับไปเนี่ยเขาก็ไปใช้ชีวิต หลายๆอย่างที่มันแบบ มันก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับมะเร็งมากนักนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาอายุยืน เกือบ100 ปีนะครับเกือบ100 ปีอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยที่เป็นเรื่องเล่าเป็นเคสที่คุณหมอหลายคนเล่าให้ฟังซึ่งมันจะสอดคล้องกับคลิปนี้นะครับแล้วก็ ปีนี้มันเป็นปีที่คนเป็นมะเร็งเยอะขึ้นมันอาจจะเพราะว่า จำนวนคนบนโลกมันเยอะด้วยเนอะไหมแต่ที่น่าแปลกก็คือไอ้คนเป็นเยอะก็จริงครับแต่ไอ้คนตายมันลดลงเรื่อยๆคือส่วนมากเป็นแต่ไม่ตายเป็นแต่อายุยืนบางทีเป็นแล้วก็ไปเสียชีวิตด้วยเหตุผลอื่นเช่นอุบัติเหตุหรือเรื่องอื่นแทนนะครับแทนที่จะเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่เบสจะมาเล่า บทสรุปนะครับซึ่งจะเป็นสูตร 7+7 นะครับ 7+7 7 ก็คือ7อาหารกับ7วิธีการปฏิบัติตัวที่ถอดสูตรมาให้แล้วนะครับถอดสูตรมาให้แล้วจาก งานวิจัยแล้วก็มี10ผักที่คุณหาทานได้ในเมืองไทยที่มีงานวิจัยแล้วนะครับที่มีงานวิจัยแล้วแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่า ด้วยความที่ว่าไอ้มะเร็งเนี่ยมันมีปัจจัยเหตุเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้รีเสิร์ชการให้ข้อมูลเนี่ยจะไปฟันว่าแบบหายแท้หายแน่นอนหาย 100% เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะ ชะลอการป่วยลงหรือยับยั้งการลุกลามได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะพี่เบสไปเล่าให้ฟังก่อนนะครับอันนี้คือ7อาหารก่อนนะครับที่เขาแนะนำเลยแล้วก็เรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จไปแล้วแหละนะครับเป็นสูตรสำเร็จไปแล้วใช้ร่วมกับการคีโมรักษาอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ อย่างแรกครับก็คือสิ่งที่เขารวบรวมข้อมูลมาโดยเฉพาะที่มันสอดคล้องกับเรื่องของมิสเตอร์สตามาติสนะครับนั่นก็คือ เขาให้กินอาหารที่เป็นธรรมชาติ 100% คือแน่นอนแหละบางคนพอเป็นมะเร็งปุ๊บคุณหมอก็จะแนะนำแหละว่า อย่าไปกินปรุงแต่งอะไรอย่างนี้นะนึกออกไหมครับผมว่าคุณเข้าใจแต่วันนี้ผมก็จะขยี้ให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อขยายความคือกินอาหารตามธรรมชาติเนี่ยก็คือเลือกผักและผลไม้โดยเฉพาะผักใบเขียวบรอกโคลีก็กินเยอะหน่อยคำว่ากินเยอะก็แปลว่ากินเยอะจริงๆนะครับ มะเขือเทศเบอร์รี่ นะครับพวกนี้มันช่วยลดการอักเสบและฟื้นฟูเซลล์คือหลักการของการต้านมะเร็งเนี่ยคือลดการอักเสบฟื้นฟูเซลล์มันก็เหมือนมันไม่ให้มันลุกลามมากขึ้นนะครับทีเนี้ยไอ้ส่วนของฟลาโวนอยด์ที่มันมีฤทธิ์ในการต่อต้านยับยั้งหรือชะลอเนี่ยมันก็จะไปค้นพบได้ตาม แหล่งวัตถุดิบที่เป็นพวกเกี่ยวกับพฤกษาเคมีนะครับหรือพวกเขาเรียกว่า ผมจำชื่อมันไม่ได้เว้ยนะครับอาจจะเป็นไฟโตนิวเทรียนอ่ะ ทีนี้คำว่าทานเยอะนะแปลว่าทานจริงจังแต่พอเราเริ่มป่วยอ่ะจิตมันตกถูกไหมพอจิตมันตกปุ๊บ กินอะไรไม่ค่อยลง ไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นจุดต่างระหว่างคนที่แบบอยู่ได้ยาวกับอยู่ได้แบบ แป๊บๆเนอะไหมคือคุณต้องปรับจิตใจแล้วก็พยายามกิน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 มันเข้าไป กินมันเข้าไปนะครับ ข้อ2เนี่ยเขาเน้นโปรตีนคุณภาพสูงแต่แนะนำว่าให้มาจาก พืชซึ่งอันนี้ผมก็ว่าคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมจะบอกว่าอะไรที่มันหาได้ง่ายก็เต้าหู้นะครับเต้าหู้เนี่ย ทำเองก็ได้นะไปศึกษาเรื่องเต้าหู้คือส่วนหนึ่งในมิสเตอร์สตามาติสที่แบบเขา รอดตายจากมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยคือเขาพยายามทำทุกอย่างเองหมดนะครับปลูกผักเองทำบ่มไวน์เองด้วยนะครับ ธัญพืชคีนัวนะครับนะครับพวกนี้ ถั่วต่างๆนะครับ ข้อ3อันนี้ key success เลย อันนี้ key success เลยให้เปลี่ยนน้ำมันทุกอย่างเป็นน้ำมันมะกอก นะครับอันนี้เป็นสูตร ที่มาจากต่างประเทศนะครับผมไม่แน่ใจว่าน้ำมันมะพร้าวได้ไหมเพราะว่ายังไม่ได้หาข้อมูลแต่ที่เขาฟันธงอ่ะคือน้ำมันมะกอกแบบvirgin oil ซึ่งจริงๆพวกนี้นะ น้ำมันมะกอกเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ถ้าคุณเป็นคนรักสุขภาพเนี่ยไม่ต้องเป็นมะเร็งก็ทานดีมากดีมากๆเลยนะเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับพวกโรคชราโรคหลอดเลือดโรคไขมันความดันด้วยนะครับ ข้อ3เนี่ยบังคับและเป็นสูตรบังคับและให้ดื่มน้ำปริมาณเยอะๆ 8-10 แก้วก็คือประมาณ 3-4 ลิตรนะครับดื่มเป็นประจำเพื่อ recovery ร่างกายตลอดเวลาคือคุณต้องเอาจริงเรื่องการดื่มน้ำแล้วอะนึกออกไหม นะครับข้อ5เนี่ย ตัดขาดไปเลยเกี่ยวกับน้ำตาลอาหารแปรรูปนะครับอะไรที่มันแปรรูปเนี่ย คุณต้องตัดมันทิ้งได้เลยนะครับข้อ6เนี่ยมันเข้าเทรนช่วงนี้แล้วเกินเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนี่ยผมจะทำคอนเทนต์อีกอันหนึ่งเป็น ชาเขียวมัทฉะใช่ไหมกำลังฮิตใช่ไหม ข้อ6เขาบอกว่าชาเขียวแล้วก็สมุนไพรครับโดยที่เขาแนะนำเนี่ยก็เป็นขิงกับขมิ้นนะครับขิงกับขมิ้นนะครับแล้วก็ชาเขียว เนี่ยมันไม่ได้มีแค่มัทฉะนะชาเขียวมันมีทั้งใบหม่อนใบเตยใบเตยก็เป็นชาเขียวชนิดหนึ่งคือคำว่าชาเขียวมันหมายถึง เครื่องดื่มสีเขียวที่มาจากใบของพืช โอเคไหมเครื่องดื่มสีเขียวที่มาจากใบของพืชนะครับซึ่งมีหลากหลายเลยนะครับใบหม่อนก็ใช่นะครับ mulberry leaf เนี่ยก็เป็นที่ยอมรับมากเกี่ยวกับการต้านมะเร็ง ข้อ7อันนี้ผมว่าคนหลายท่านไม่เคยได้ยินเรื่องนี้แน่นอน เขาบอกว่าวิธีการที่คนเป็นมะเร็งจะอายุยืนได้ ให้แบ่งอาหารทาน 5-7 มื้อ 5-7 มื้อ ซอยไปเรื่อยๆไอ้ตรงนี้แหละมันจะยากสำหรับคนที่เป็นมะเร็งระยะหลังๆเพราะว่า มันก็กินมันก็ยากอะเนาะนึกออกไหม แต่ถ้าคุณเพิ่งเป็นตรวจเจอเร็วๆเนี่ย เอาเลยแบ่ง 5-7 มื้อเลยนะครับอันนี้เป็น7หัวข้ออันนี้ที่มีงานวิจัยเลยนะ2025เลยนะแบบ คนเป็นมะเร็งเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องตายแล้วหรือไม่มีความจำเป็นต้องตายเร็วอย่างที่ผมบอกว่าบางทีตรวจเจออายุ60 80ยังไม่ตายเลยปรากฏไป82อาจจะเสียชีวิตเพราะโรคอื่นโรคหัวใจอะไรแทนอย่างนี้นึกออกไหมนะครับแต่ถ้าคุณเข้าใจเรื่องศาสตร์การทานอาหารกับการดูแลชีวิตนะคือทั้งหมดที่เราป่วยนะเพราะเราทานไม่เป็นกับใช้ชีวิตไม่เป็น นั่นคือเรื่องจริงเลยนึกออกไหม ต่อไปนะครับ7วิธีการปฏิบัติตัวนะครับอันนี้ใช้ได้ทุกโรคเลยนะครับ คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อ่ะคำถามคือพี่เบส ป่วยแล้วมันจะเอาแรงไหนไปออกกำลังกาย เขาบอกอย่างนี้ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องนั่ง เดิน เดินไปเดินมาคือหาอะไรทำคือในเรื่องของมิสเตอร์สตามาติสเนี่ยที่เขา ไม่ตายอะครับคือเนื่องจากว่าในช่วงที่เขากลับมาที่กรีซเนี่ย เขาก็นอนป่วยไงคือนอนซมอะ แล้วก็คิดว่า โอ้มันก็เซ็งๆเหมือนกันนะออกไปถางหญ้า ออกไป วันแรกเนี่ยเขาออกไปทำเกี่ยวกับศาสนาครับเขาออก ไปโบสถ์เขาบอกว่า ไหนๆก็จะตายแล้วไปตีซีพระเจ้าหน่อยเขาก็เดินไปโบสถ์ ทุกวันอาทิตย์ไปพูดไปคุยปรากฏว่าร่างกายมันเริ่มแข็งแรงขึ้น นะครับก็เลยเดินไปพบปะเพื่อนบ้าน พอมีแรงขึ้นก็ถางหญ้าพอถางหญ้าเสร็จปุ๊บก็ปลูกผักคือหาอะไรทำแต่ไอ้คำว่าหาอะไรทำเนี่ยมันซ่อนอยู่ด้วยกันอะไรครับ ออกกำลังกายเห็นภาพไหม ทำยังไงก็ได้ให้คุณขยับ30นาที5วัน600นาทีต่ออาทิตย์ไม่ใช่อย่างที่ผมบอกนะไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งนะฮะได้ทุกโรคได้ทุกคนเลยอยากแข็งแรงทำอย่างนี้ ข้อ2ให้อยู่กลางแจ้ง ตอนเช้า คือพูดง่ายๆก็คือตื่นเช้าออกมาโดนแดด นะครับถ้าใครมีคุณพ่อคุณแม่ป่วยก็ พาท่านมานั่ง โดนแดด โดนแดดช่วงเช้าโดนแดดช่วงเย็น นะครับโดนแดดช่วงเช้าโดนแดดช่วงเย็นคือไอ้เรื่องเกี่ยวกับแสงอาทิตย์นี่นะมันมีความลับกับธรรมชาติเยอะมากกว่าเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คือมนุษย์เนี่ยคุณเคยดูหนังเรื่องซูเปอร์แมนไหมรับพลังจากแสงอาทิตย์คือจริงๆอ่ะมนุษย์กับแสงอาทิตย์เนี่ยมันเป็นของคู่กันมาตั้งแต่มีมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิต นะครับพยายามโดนแดดบ้างนะครับแต่ถ้ากลัวดำก็ตอนเช้าๆนะครับ ข้อ3นอนให้พอนอนให้พอเนี่ยมันต้องไม่เครียดก่อนแล้วถ้าเครียดจะนอนไม่พออยู่แล้ว 7-8 ชั่วโมงอันนี้เป็นศาสตร์โบราณมาได้ยินมา60 ปีแล้ว ปัญหาก็คือว่าทำยังไงให้มันนอนพอก็ มันก็มีพวกชาสมุนไพรเนี่ยอย่างของผมก็เป็น TM อ่ะชาใบเตยใบหม่อนกินบ่อยๆมันจะเริ่มหลับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่แบบกินแล้วหลับปั๊บนะฮะไม่ใช่นอนหลับมันตัวเป็นตัวปรับธาตุหรือตัวไทยเฮิร์บเนี่ยที่มันปรับธาตุเจ้าเรือนเนี่ยดีมากนะครับ ตัวต่อไปที่แนะนำก็คือ คุณเคยฝึกหายใจไหมนั่งสมาธิอ่ะแต่ถ้าเกิดไม่เคยนั่งสมาธิทำอย่างนี้ ดึงลมเข้าปอดให้สุดปอดอ่ะลองดิ ลองอ่ะน้องโมลองสิ แล้วก็หายใจออก เนี่ยทำอย่างเงี้ยสักทำสม่ำเสมอก็ได้อันนี้นะมันทำให้ร่างกายแข็งแรงมากนะครับ ข้อ 5 ออกไปเจอคนพบปะผู้คนแต่ปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียก็ช่วยได้นะถ้าเราไปเพื่อมีปฏิสัมพันธ์กับคนโอเคไหม ถ้าเราป่วยอ่ะคือไปเม้นก็ได้แต่อย่าไปเสพข่าวไม่ดีนะครับไปเม้นไปอะไรก็ได้ขอให้เรามีปฏิสัมพันธ์นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราฟื้น มิสเตอร์สตามาติสเนี่ยมันมีอยู่ข้อหนึ่งที่เขาบอกว่า ช่วงที่เขาดีขึ้นเนี่ยก็คือช่วงที่เขาตกเย็นไปหาเพื่อนตกเย็นไปหาเพื่อน ดื่มไวน์นะฮะไม่ได้เขาสังสรรค์พูดคุยนะฮะแล้วก็จิบไวน์คือไอ้ไวน์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่มีการถกเถียงเยอะแต่ ผมว่ามันพูดมาแล้วแหละว่าถ้าเรากินไม่เยอะมันช่วยเรื่องร่างกายเยอะมากนะครับ ข้อ 6 หาอะไรทำที่มีความสุขฟังเพลงปลูกผักทำสวนวาดภาพทำอะไรก็ได้ที่อยากทำที่มันเป็น hobby นะครับแล้วข้อ 7 ก็คือตั้งเป้าหมายสำเร็จในชีวิตประจำวัน อันนี้มันสอดคล้องกับอิคิไกใช่ไหมตื่นมาทำอะไรดีนะครับอ่านหนังสือ ทำอาหารคือเฝ้าติดตามผลลัพธ์ในวันรุ่งขึ้นเลี้ยงปลาก็ได้นะให้มันแบบพรุ่งนี้มันมี ออกลูกหรือมันไม่ตายหรือมันโตขึ้น ได้หมดเลยนะครับนี่คือ7ข้อนะครับอ่ะผมจะไม่สรุปย้อนนะฮะเดี๋ยวผมสรุปไว้ที่หน้าเพจแล้วก็มาดูย้อนได้ อันเนี้ยคือผมว่ามันเป็น7+7ที่มันแบบ มันพิสูจมาแล้วจากคนที่รอดตายอ่ะจริงๆแล้ว American Survival เนี่ยอันนี้ก็เขียนประมาณนี้นะครับแล้วผมคิดว่ามันดีมากเพราะว่าตอนนี้ลูกเพจหรือลูกค้าเราเนี่ยคือซื้อโปรตีนชีวจิตเนี่ย เพราะว่ามันเป็นโปรตีนตัวเดียวแทบจะเป็นตัวไม่กี่ตัวในโลกนะที่ถูกพัฒนามาเพื่อคนที่เป็นมะเร็งเพราะว่า เฉพาะตัวธัญพืชกับผักเนี่ยมันก็สอดคล้อง แล้วก็มันไม่ปรุงแต่ง คือมันเป็นอาหารเสริม ที่เป็น natural ร้อยตัวเดียวที่มันไม่ปรุงแต่งและมันใส่มาให้ครบจริงๆนะครับคือถ้าคุณต้องการ ลดระยะเวลาแล้วคุณต้องการเสริมผักหรือธัญพืชที่มันไปต่อต้านหรือมันไปเสริมร่างกายเนี่ยผมว่าโปรตีนชีวจิตเนี่ยคือ ของคู่กับคนป่วยละนะครับแล้วก็เป็น natural ร้อยนะครับแล้วก็ย่อยง่ายคือถ้าคุณไม่มีเวลาไปรังสรรค์เมนู ก็ทานแบบนี้นะครับ ทีนี้มีเพิ่มอีกตัวนึงที่บอกว่ามี10ผักในไทยที่มีงานวิจัย ผมขอเลื่อนดูนิดนึงนะครับ10ผักในไทยที่มีงานวิจัยก็ ย้อนนิดนึงนะครับ ไม่นี้แต่ไกลเลยเพราะว่ามาครับผมเล่าไล่ฟังหนึ่งนะครับน้องโมรูปขึ้นเลยครับมะระขี้นก มะระขี้นกนะครับมีสารชื่อนี่เอาสารมาให้ดูเลยนะชื่อซา เลนตินนะครับมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอันนี้เบาหวานคุณน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่ามันมีงานวิจัยครับมันช่วยยับยั้งและฆ่าเซลล์มะเร็งสมองมะเร็งตับอ่อนมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งเต้านม 4ตัวเลยนะครับอ่ะ ตัวต่อไปเร็วๆนะครับสะเดาสารออกฤทธิ์ชื่อ พอริเซคคาไรและลี โมนอยนะครับอันนี้ก็ ลดความเสี่ยงและยับยั้งการเกิดเนื้องอกและมะเร็งโดยไม่ก่อผลข้างเคียงและยังมีสารนิมโบลิตินะครับซึ่งเป็นสารอนุมูลอิสระต่อต้าน มะเร็งนะสะเดาแจ๋วมาก 3ตะไคร้นะครับ ช่วยขจัดสารพิษนะครับและ ช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้นะครับสารตัวนี้เขาไม่ได้เขียนสารไว้ให้นะครับอีกตัวหนึ่งคือโหระพานะครับ โหระพาเนี่ย ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและยับยั้งป้องกันการเกิดมะเร็งหรือลุกลามของมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งตับและมะเร็งหลอดอาหาร นะครับ4เป็นมะกรูด มะกรูดก็คือสารในมะกรูดช่วยหยุดการเจริญเติบโตและยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งอันนี้จีนใช้ อันนี้ประเทศจีนใช้ประเทศจีนเนี่ยนะครับ ในเรื่องของพวกแพทย์แผนจีนหรือแพทย์แผนปัจจุบันของจีนเนี่ยเขาใช้น้ำมะกรูดนะ น้ำมะกรูดมีขายเลยนะมีขายแบบขายจริงจังอ่ะเนื้อแพ้ขายจริงจังอ่ะผมเคยไปทานด้วยเขาใช้มะกรูดผสมมะระนะครับกินเข้าไปแล้วก็สะดุ้งนิดหน่อยแต่ว่ามันก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ ข้อ6ขิงอ่ะขิงนี่คือชัดเจนอยู่แล้วนะครับขิงเนี่ยคือต้านมะเร็งเกี่ยวกับมะเร็งพวกเกี่ยวกับเม็ดเลือดนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับมะเร็งลำไส้นะครับ กระชายขาวโอ้โหนี่ถ้าเกิดคุณทานไทยเฮิร์บนี่ต้านมะเร็งเลยนะ นะไทยเฮิร์บนี่ครบเลยนะขิงกระชายขาว ตะไคร้ ใบเตยโอ้โหนี่ครบเครื่องเลยนะฮะ กระชายขาวนะครับป้องกันมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมนะครับสารก็คือแพนดูราติน A นะครับแพนดูราติน A นะครับ ข้อ8นี้ใบบัวบกอันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็น คือพูดอย่างเงี้ยไม่รู้โดนแบนหรือเปล่ามันคือเขางานวิจัยเขาเขียนอย่างนี้นะ ของต่างประเทศนะครับเขาเขียนว่า มีฤทธิ์ยับยั้งทำลายเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่ นะครับมีฤทธิ์ลดความดันโลหิตนะครับเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะครับนะครับมะรุมนะครับมะรุมเนี่ย อันนี้เป็นงานวิจัยของ ถ้าดังเลยก็แอฟริกา นะครับ มะรุมเนี่ยนะครับต้านการเกิดเนื้องอกนะครับลดการลุกลามของมะเร็งลำไส้ มะเร็ง ขาวแค่ลำไส้นะครับอันนี้นะครับแล้วกระเทียมเนี่ยคือครบเครื่องกระเทียมนี่ต้องบอกว่าครบเลยเพราะว่า เต้านมลูกหมากลำไส้หลอดอาหารกระเพาะโอ้โหตับอ่อนนี่คือมันโอ้โหกระเทียมนี่คือ all in นะครับก็10ตัวนะครับที่ก็ต้องกินบ่อยกินบ่อยไม่ได้ก็ซื้อมาเก็บไว้ก็ปั่นมันกินซะนะครับบางตัวก็ซื้อเราได้อย่างไทยเฮิร์บไทยเฮิร์บที่ครบ ผมเพิ่งรู้นะผมเพิ่งรู้ผ่านไลฟ์สดเนี่ยว่าไทยเฮิร์บนี่ครบไว้มะเร็งสำหรับมะเร็งครบแล้วเรามีใบบัวบกเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมกำลังมีไอเดียว่าแบบ แล้วรวมมันสักทีไหมให้มันอยู่ในแบบช็อตเดียวเลยผมจะรวมเอาให้ไหมแบบผัก ที่มันมีงานวิจัยมะเร็งอะจิ้งจูฉ่ายก็ใช่นะ เอาไว้แบบช็อตเดียวอยู่เลยนะครับถ้าใครคิดว่าอยากให้รวมพิมพ์มาหน่อยนึงผมจะไปลองขอทะเบียน ผลิตดูนะครับแล้วก็แต่ขอทะเบียนผลิตเนี่ยคงบอกไม่ได้นะว่ามันต้านมะเร็งก็อาจจะเป็นแค่แบบ เรารู้กันและผมทำรวมมาให้คุณก็ไปทานนะครับแต่อย่างที่บอกครับถ้า มันช่วยเรื่องพวกนี้ได้จริงไอ้สรรพคุณผักพวกนี้มันดีมากกว่ามะเร็งอยู่แล้วถูกไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ โปรตีนชีวจิตของเรานะครับหรือนมผักเนี่ยนะครับแนะนำโดยคุณหมอหลายท่านเป็นโปรตีนไม่ปรุงแต่ง ไม่มีสารเคมีนะครับเหมาะสำหรับคนที่ ดูแลสุขภาพจริงจังนะครับไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือไม่ป่วยแต่ถ้าคุณป่วยเป็นโรคต่างๆอันนี้เป็นของคุณนะครับเป็นโปรตีนชีวจิตของคุณเลยเพราะมีทั้งผักนะครับและมีทั้งธัญพืชแล้วก็ย่อยง่ายได้สารอาหารครบถ้วนนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งไม่มีสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นอาหารทางชีวจิตที่ชงดื่มเอานะครับโปรโมชั่นก็จะมี1 2 3นะครับ1กระปุก 1,690 2 กระปุก 2,900 3 กระปุก 3,900 นะครับตกมื้อละประมาณ50 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่ง เป็นมื้อสุขภาพที่ถือว่าถูกที่สุดนะเพราะว่าปัจจุบันเฉลี่ยมื้อสุขภาพเนี่ยคืออาหารสุขภาพเนี่ยประมาณ 200-300 นะครับก็ถูกกว่า6เท่าซื้อติดบ้านไว้นะครับชงดื่มเป็นประจำผมมั่นใจว่ามันจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้น นะครับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็เม้นไว้หน่อยนึงนะครับสวัสดีครับ